สว,วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ในเกมโรบอตก,กันอีกแล้วนะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาเล่นแบบนี้กันค่ะเขามีชื่อว่า s k i b i t Toyless Story นะคะคือมันจะเป็นเรื่องราวเนี่ยระหว่างเจ้า Camilla Man นะคะกับเจ้าผีหัวซ้วมนั่นเองค่ะเอาละเรื่องราวในวันนี้นะคะจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะอู้เราอยู่กันในบ้านนะคะทุกคนนี่บ้านหู้เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรมารถบรรทุกก่ออุ้ยทำไมเราถึงอยู่ในบ้านเรามีรถบรรทุกมาเนี่ย มันเขียนว่า moving truck นะคะทุกคนหรือว่ามันจะมีการเคลื่อนย้ายของอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะทุกคนเอ๊เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเอาล่ะทุกคนเราจะต้องช่วยกันยกกล่องนะคะมาเร็วมาเร็วเพื่อนเพื่อนช่วยกันอู้ตรงนี้เต็มแล้วนะคะทุกคนอู้ตรงนี้ก็เต็มแล้วตรงนี้ล่ะโอเคเอากล่องมาวางนะคะย้ายของช่วยกันอุ้ยมีเวลาอยู่ข้างบนด้วย คือเราจะต้องรีบใช่ไหมก่อนที่เวลาจะหมดลงโอเคโอเคได้เลยข้างบนตรงนี้มีอีกในที่สุดก็เสร็จสักทีงานของพวกเราเอาล่ะพวกเราไปเล่นหลังบ้านกาันมีสนามเด็กเล่นด้วยว้าวทุกคนหูหลังบ้านมีเครื่องเล่นให้เราเล่นด้วยอืทุกคนแต่ว่าอันตรงนี้เราเล่นคนเดียวอะ่ะอู้มูเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยเฮ้ยสนุกจังเลยเอา้าวพอเรามาตรงนี้เขาไปตรงนู้น ุ้ยเดี๋ยวก่อนเราเล่นด้วยนะเพื่อนหุยสนุกจังเลย ลัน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 ลาสนุกไหมโอ้มีสไลเดอร์ด้วยโอ้เราเล่นด้วยสิเธออู้สไลเดอร์อุ้ยก็ก็ก็ผมมาส่งพิซซ่าครับพิซซ่ามาแล้วทานให้อร่อยนะครับอุ้ยมีพิซซ่าด้วยอยากกินพิซซ่าแล้วว้าวพิซซ่านี้มันช่างอร่อยเสียจริงๆเลยอุ้ยน่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมน้ำมันถึงท่วมโถส้วมแบบนั้นท่อตันแล้วใครมาอืเอาไว้ เกิดอะไรขึ้นกันลานทีนี้เนี่ยอุ้ยมีท่อตันด้วยหรอในห้องน้ำวายส่วมของพวกเรามันพังสเสียแล้ว งั้นพวกเรานะคะก็ต้องมาซื้อส้วมใหม่นะคะที่นี่เลยนะไปกันไปซื้อส้วมใหม่กันโอเคได้เลยเดี๋ยวเราไปซื้อส้วมใหม่กันเพื่อนๆมากันเร็วไปซื้อส้วมใหม่กัน <G uer k> กนั่นนะคะทุกคนมันจะเป็นแบบว่าร้าน้าทอยเลทอาร์อัสนั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะต้องเข้ามาซื้อส้วมใหม่นะคะเพราะว่าส้วมที่บ้านเราเนี่ยมันเสียกันแล้วนะคะทุกคนโอ้โหที่นี่มีส้วมเต็มไปหมดเลยอะ โอ้ที่นี่เนี่ยมันมีส่วมหลากหลายมากเลยนะแตกต่างกันไปพวกเราเอาแบบไหนกันดีน่ะอุเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมไฟถึงดาบอุ้ยเกิดอะไรขึ้นประตูก็ปิดแงฮะฮะฉันมาแล้วแงฮะฮะฉันจะจับพวกแกกินให้หมดเลยไอ้ไว้ช่วยด้วยเธอเธอระวัง ธอระวังมันจะมันจะเอาเธอเข้าไปในส้่มแล้วแย่แล้วแย่แล้วทุกคนเจ้าปีศาจถสดซุมนั้นมันจะมากินเราแล้วเอาเราเข้าไปในชาโคไม่นะเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับมันไม่ได้ใส่แว่นหรือเปล่าเนี่ยมันหาใครไม่เจอมันเหมือนมันมันมัน้ยเธออย่าอย่าพามันตรงนี้โอ้เกิดอะไรขึ้นส้วมวิธีทำไมทุกคนถึงเข้าไปในนี้ไม่นะวิเราเข้าไปอยู่ในนี้ได้ยังไง ที่นี่มันที่ไหนเอ้ยที่นี่มันที่ไหนคุณคือใครฉันชื่อคาเมราแมน528แล้วพวกเราอยู่ที่ไหนอ่ะแล้วพวกเราอยู่ที่ไหนกันนะคะที่นี่เป็นโลกของัวส้วนพวกเราได้ทำสงครามกันเมื่อเร็วๆนี้ เจ้าโถโซ่ทีมันพยายามยึดครองโลกของเรางั้นแบบนี้นะคะทุกคนเราก็จะต้องหยุดเจ้าโถโส่งั้นสิฉันรู้วิธีการไปตามฉันมาโอเคได้เลยเดี๋ยวเรานะคะจะต้องตามเจ้าคาเมล่าแมนนั้นไปนะเพื่อช่วยกอบกู้โลกนั่นเองเจ้าปีศาจโถสซม่มันเป็นตัวร้ายมันจะยึดครองโลกของพวกเราไม่เราจะต้องไปกอบกู้โลกของพวกเราให้ได้อย่าโดนน้ำสีเขียวนั่นหลาะไม่งั้นะจะเกิดแผลผุพองนะคาร์ ลาแมนพวกเรามาถึงแล้วล้วเพื่อนแล้วล่ะมีคนตายหรือเปล่าทำไมมากัน3ามสี่คนแต่ว่าเหลือกันแค่นี้อ่ะวันเดือดมันจมามรถออกอปขึ้นโลก้เอน๋ยวผมจะพาทุกคนไปโอเคเราขึ้นมาแล้ว <Wow. S 1> เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะโอ้โหทุกคนนี่มันสถานที่นี้มีแต่โขส่วมเต็มไปหมดเลยมีตำรวจด้วยคอยตรวจตาเราจะต้องคอย,อยพวกมันให้ได้ที่นี่คือที่ทำการใหญ่ของพวกมัน เราจะต้องเข้าไปในนั้นเอาล่ะไปกันได้แล้วและระวังตัวด้วยล่ะโอเคได้เลยโอหุยมีเวลาด้วย44วินาทีเราต้องหลบเจ้าพวกนี้ให้ได้โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวไอ้เฮ้ยไม่นะเราต้องหลบหนีเจ้าพวกนี้ให้ได้เอาล่ะเราเดี๋ยวเราวิ่งตามคาเมล่าแมนไปเอ้ย เฮ้ยเกือบแล้วไม่น้าไม่นะหนะูทำไมมันเยอะ yeah, แยะเต็ไมไปหมดเลยยัวเย้เต็มไปหมดหคนนั้นเลือดเลือดเกือบหมดเลยแล้วนั่นนั่นไงล่ะที่นั่นบริษัทที่ทำกาเนี่ยคงมันอยู่ที่นั่นโอ้เกิดอะไรขึ้นเอ้ยช่วยผมด้วยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสกีบีดีบมบมบ๊มเย้เย้สกีบีดีปมหูฮูฮ่าฮาฮา,หา,หา พวกแกจะมาทำอะไรที่นี่ฉันคือคนที่คอยดูแลที่นี่พวกแกจะมาทำอะไรฉันเห็นฉันมีลำแสงที่ตาเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยสกิปดีตัวนี้มันเป็นปีศาลายมันไม่ใช่โลบโพรธรรมดาแล้วมันคือปีศาชัดๆแบบนี้ แกจะหนีไปไหนไม่รอดหรอกฉันจะคอยขัดขวางพวกแกไม่ให้พวกแกเข้ามาในนี้ได้ลำแสงเลเซอร์ของฉันฮ่าโอ้เราต้องใช้ปืนยิงมันหรอุโอเคใช้ปืนยิงมันมันต้องตายมันต้องตายแบบนี้แกหนีไหมไปไหนไม่รอดหรอกแกเหลือคนเดียวแล้วอู้ เย้ทุกคนตอนนี้เธอได้ทำลายจ้าสติมิไปแล้วต่อไปพวกเราไปกันจะได้จบเรื่องนี้สักทีโอเคได้เลยเดี๋ยวเราจะไปตามที่เธอบอกตะกี้พี่ดีบ๊ามบ๊ามเย้ดย้ตะกี้พี่ดีบ๊ามฮู้ฮู้ฮ่าลันลันลาสนุกจังเลยแฮทคาเมล่าแมนแฮทคาเมล่าแมนเุ้ยเกิดอะไรขึ้นทุกคนเอ้ยทุกคนคาเมล่าแมนไม่นะ ทำไมคาเมล่าแมนถึงตาเป็นสีแดงแบบนั้นน่ะแล้วคาเมล่าแมนก็วิ่งตามเราด้วยไม่คาเมล่าแมนอย่าทำอะไรเราสงสัยคาเมล่าแมนต้องโดนแฮกแน่นอนเลยว้เราต้องหลบหนีให้ได้เราต้องเข้าไปในบริษัทของเจ้าสกิบดีทอยเลทนั้นให้ได้เอ้ยอย่ามาทำอะไรเราเจ้าคาเมล่าแมนเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบริษัทกันได้แล้ว อุ๊ยคาเมล่าเนี่ยมันกลายเป็นปีศาจไปแล้วเราต้องไปช่วยคาเมลา่าแมนเฮ้ยเราต้องออกจากที่นี่ให้ได้กอบกู้โลกช่วยทุกคนให้ได้เหลือแค่เพียงเราเท่านั้นทุกคนเฮ้ยแล้วนี่มันคืออะไรเนี่ยข้างบนโอ้หนี่มันแบบว่าเป็นห้องใช่ไหมที่เอาไว้ควบคุมโอเคได้เลยอุ้ยเราต้องาฟานที่นี่ไปอย่างนั้นหรอเหมือน่ากลัวมากๆเลยที่นี่ วิ่งทำไมทางเดินมันถึงเป็นแบบนี้ฮึอบเฮึบฮึบโอ้แล้วมันมีเวลาด้วยเราต้องทำเวลาให้ดีก่อนที่เวลามันจะหมดไม่งั้นอ่ะเราไปไม่ถึงแน่เลยโอ้เราทางเนี่ยมันก็มีไอเจ้าสีแดงแดงด้วยมันเหมือนกับว่าเป็นเลเซอร์คอยดักจับคนไม่นะเราต้องทำให้ได้โอเคทุกคนเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเราต้องทำให้ได้ นี่มันมีเขียนด้วยแฮกิ้งคาเมล่ามันที่นี่เนี่ยมันถูกแฮกเรียบร้อยแล้วงั้นหรองั้นเราอ่ะต้องช่วยคาเมล่าแมนนะตะกี้พี่ดีบ๊มบ๊เยเจเออใครอ่ะเอ้ยนากก่ากลัวไปดีกว่าเอาล่ะเราต้องทำยังไงบ้างปุ่มมันเต็มไปหมดเลยทุกคนไม่รู้จะกดปุ่มไหนดีแต่ว่าปุ่มสีแดงเนี้ยมันน่ากดมากๆเลยนะอตรงนี้มันมีอะไรเนี่ยเฮ้ยพอทัลลูมงั้นหรอ เป็นห้องประตูวาร์ปหรอประตูเก็บเครื่องมือด้วยเราจะช่วยสงครามนี้ต่อไปดีไหมหรือเราจะกลับบ้านมันมีประตูวาร์ปให้เรานะอืมเราอยากช่วยโลกนี้ให้ได้อะ่ะเราช่วยที่นี่ดีกว่า เอาล่ะเราจะช่วยทุกคนเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยจากเจ้าปีศาจทโถทส้วมตัวร้ายแต่มันจะต้องทํายังไงล่ะหรือว่าปุ่มแดงๆเนี่ยมันจะต้องกดปุ่มสีแดงนี้หรือเปล่ามันเป็นปุ่มที่น่ากดมากเลยนะเพราะเจ้าสก,กิวิดิมันมายืนตรงนี้โอเคเรากดปุ่มนี้ดีกว่าเพื่อช่วยกอบกู้โลกวู้มันขึ้นเป็นสีเขียวแล้วทุกคนเราคิดว่าเราทําได้แล้วนะคะคาเมล,ล่าแมนกลับคืนสู่เป็นแบบเดิมเรียบร้อยวู้ว่าไงล่ะ ขอบคุณที่ช่วยฉันทำให้ฉัน่ะได้รอดปลอดภัยมาขอบคุณมากมากเลยนะไม่เป็นไรเลยเธอเรายินดีช่วยเอาล่ะตอนนี้นะฉันจะต้องทำอะไรบางอย่างกับเจ้าปุ่มตรงนี้ โลกใบนี้มันต้องเป็นของฉันฉันได้จัดการโลกใบนี้เป็นที่เรียรอยแล้วแล้วนี่คือมเดษยวของฉันฉันคือกู้ยืใใมเงินโลกใบนี้ ตอนนี้เจก,ก็ได้เป็นคนคุกของฉันเป็นพี่เรีบเยบร้อ <c> ย <oughs> โอ้ยไม่นะคาเมล่าแมนนี่เราช่วยคาเมล่าแมนเอาไว้นะทำไมทำแบบนี้นี่ฉันจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปหรอเนี่ยไม่ แล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสาหรับสตอรี่นะคะเรื่องราวระหว่างเจ้าสกิบดีทอยเลตเนี่ยกับคาเมล่าแมนค่ะบอกเลยนะคะว่าตอนจบเนี่ยพีคสุดๆเลยค่ะเรากลายเป็นว่าตัวไลฟ์ของเรื่องตัวจริงนะคะเป็นเจ้าคาเมล่าแมนค่ะเขาหลอกใช้เรานะคะให้เขาเนี่ยยึดคองโลกใบนี้เนี่ยสำเร็จค่ะโอ้โหแย่มากๆเลยนะคะแถมเขาเนี่ยยังขังเรานะคะไว้ในคุกของเขาอีกด้วยค่ะกลายเป็นว่าเป็นคนคุกคนแรกนะคะไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีนะคะทุกคนเอาล่ะถ้าเกิดว่าชอบนะคะก็ลองมาเล่นเกมนี้กันดู ใลนะรถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเชียร์ทีมไหนนะคะชอบคาเมล่าแมนเนี่ยหรือว่าสกีบีดีมากกว่ากันนะคะก็ลองคอมเมนต์มาบอกให้ฟังกันนะคะทุกคนอยากรู้นะคะว่าน้องๆองเนี่ยชอบฝั่งไหนมากกว่ากัน,นะคะ่ะคลิปนี้นะคะทุกคนก็ต้องขอตัวไปก่อนนะวราจะคลิปหนะะ้าค่ะบ๊ายบายค่ะ